อยากเล่นด้วย
แม่มันกินได้
ดูดน้ำ เดี๋ยวรอใครเผลอกัน
ทำไม ทำไมเนี่ยแม่
เอาขาลงมา เอาขาลงมา เอาขาลงมากันเลย
อย่าเอาอีก
ขาลงมากันดิขาลงมากันดิ
แม่ดูหุ่น
แม่ไม่ได้ดูเลยแม่เล่นกับหนูเนี่ยแหละ
วันนี้ผมสะอาดเป็น